ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแป๊บแป๊บหนึ่งนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะบอกว่าอันนี้ผมไม่ได้ใช้สคริปต์นะครับอ่าอย่าอย่าเพิ่งรายงานช่องผมนะแป๊บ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 หนึ่งนะเจนเดลนะอ่าแป๊บหนึ่งนะแป๊บ เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้โปรนะเออมันมันเกิดอะไรขึ้นอีกอ่ะผมเจอบั๊กอะไรอีกเนี่ยเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป เออโอเคบั๊กเพียบนะบั๊ก แล้วก็ทำไมผมต้องเป็นคนเจอด้วยเนี่ยทำไมกันนะ หรือว่าผมเป็นอาจจะเป็นเอ้ยหรือว่าผมอาจจะเคยเป็นอดีตแฮกเกอร์ผมเกิดชาติมาใหม่แต่เมื่อร้อยปีก่อนยังไม่มีคอมพิวเตอร์นี่อืมคงยังไม่ยังไม่มีแฮกเกอร์อะไรมันเกิดอะไรขึ้นกับผมดิ <laughs> ผมจะเดินไปไหนครับเนี่ยอ่ะทุกคนทำไงดีอ้าว เริ่มตรงนี้ <laughs> เริ่มตรงนี้แหละนะครับอ่าโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเรายังอยู่ในอัปเดตนี้อยู่นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าอัปเดตเนี่ยเราเคลียร์ไประดับหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดไข่ไป เรียกว่าซองแพ็คดีกว่าไม่ใช่ไข่นะครับไม่ได้เลยนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ยากมาก <laughs> ยากแบบยากมากนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับขอฟาร์มสัก สองถึงสามร้อย แพ็คก่อนนะครับคลิปหน้าต้องการันตีได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวดูไม่หนุกนะแต่ว่าวันนี้นะครับในอัปเดตใหม่ล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าผมเนี่ยยังดูไม่ครบนะครับเพราะว่ายังมีในส่วนหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันกดตรงนั้นยังไงอ๋อโอ้ไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้นานเลยนะครับเพราะว่ามันมันเอ่อผมไปดูมาแล้วนะครับว่ามันค่อนข้างยากนี่คือ achievement นั่นเองนะฮะอืมซึ่ง achievement ที่ผมต้องการจะทำเนี่ยครับผมอันนี้ครับ <laughs> ผมรู้สึกว่าใน YouTube ใน เพจหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นนะ <laughs> ที่ทำอันนี้ได้นะครับวันนี้เดี๋ยวลองดูซิแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยลงก่อนได้ไหม <laughs> ลงก่อนจะได้ไปทำเนี่ยอ่ะผมขออนุญาตบินไปไกลๆได้ไหมแป๊บนึงนะทุกคนลองดูก่อนระหว่างบินก็ร้านน้องยูแล้วกันนะครับฟาร์มเลเวลอ้าวเอาลงได้แล้วครับอ้าวตายเลยที <laughs> อะไรครับเนี่ย ร้านน้องยูนะครับรับฟาร์มเลเวลนะครับเวลหนึ่งถึงห้าสิบเวลหนึ่งถึงร้อยเนี่ยร้านน้องยูนะครับรับหมดแน่นอนนะลิงก์ใต้คลิปได้เลยทุกคนแล้วก็ร้านพี่บิวปกรณ์ด้วยนะครับอันนี้รับซื้อสัตว์เลี้ยงได้เลยนะ สามารถไปซื้อสัตว์เลี้ยงกันได้นะครับลิงก์ใต้คลิปทั้งคู่เลยอ่ะก่อนอื่นที่เราเนี่ยครับจะไปดูกันนะครับว่า achievement เนี่ยทำได้หรือเปล่าหรือว่ามันยากแค่ไหนนะครับผมขออนุญาตลองนี่ก่อนอันนี้คือบั๊กน้องลิงนะครับเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดนะครับดูสิยังได้ไหมเพราะว่าผมยังมีลิงนะครับประมาณร้อยตัวนะครั้งก่อนเนี่ยขายลิงไปประมาณสองร้อยตัวก็คือเกลี้ยงเลยนะครับ <laughs> คนคนต้องการเล่นบั๊กเพียบอ่ะลองลิงให้ดูนะครับบั๊กลิงยังใช้ได้หรือเปล่าเหมือนเดิมนะครับลิงเนี่ยเซตหนึ่งเนี่ยจะใช้ได้ประมาณสิบตัวเนาะบั๊กหนึ่งนะครับอ่ะดูซิว่าแก้บั๊กหรือยังโอเค trade มาปุ๊บนะครับเรา trade กลับนะครับเหมือนเดิมโอเคครับลิงมาดูซิว่าจะลดหรือเปล่าหนึ่งตัวยังได้นะทุกคนเห็นไหม <laughs> ยัง complete อยู่เลยเนี่ย โอ้โหเจนเดลน่าจะแก้ไม่เป็นแน่นี้ เป็นเป็น bug ที่เจนเดลน่าจะอยากจะยอมแพ้มากนี่ครับอืมเรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบเลยอ่าโอเคไปหมดแล้วนะครับฟับ ครับผม สองจุดเก้าสี่ ครับเหมือนเดิมเป๊ะ นะครับ <laughs> โอ้โหสุดจริงครับทุกคน bug ยังได้อยู่อะเนี่ยอ่าเมื่อกี้ใส่ไปเจ็ดตัวนะครับลองดูซิว่าเพิ่มอีกกี่ตัวนะครับเป็น limit ของเขาอืมรู้สึกว่าจะ limit ได้แค่ประมาณเจ็ดตัวแล้วครับทุกคนตอนนี้อ่ะลดลงเรื่อยๆนะ <laughs> ก็แก้เรื่อยๆนะครับคุณเจนเดลมีมี octopus นะครับอ่าสิบห้าวิ bug ลิงก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับทุกคนโอเคงั้นอ่ะโอเคใครอยากจะลองไปเล่น bug ลิงนะครับเวอร์ชันนี้ก็ยังใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมขายต่อแล้วกันนะครับเซตละเจ็ดตัวแล้วกันตอนนี้ใช้ได้แค่เจ็ดตัวแล้วนะครับโอเคฝากด้วยนะครับร้านน้องยูอ่ะโอเคครับวันนี้ดูซิ prismatic นะครับทำยังไงบ้างอันแรกเก็บผลไม้ที่เป็น mutation นะครับ สองหมื่น อัน <laughs> สองหมื่น ผลเหรอโอ้ยใช้ย่อยเลยทำลายต้นไม้ หนึ่งพัน อันเก็บดิสโก้สามสิบอันนี้ชิวๆเก็บ beanstalk สาม สามร้อยเก็บ beanstalk ที่ติด silver หนึ่งร้อย เก็บ beanstalk ที่ติด rainbow ห้าชิวๆหมดเลยนะครับเก็บอ่า ember lily หนึ่งร้อยเก็บ ember lily ที่เป็น golden แล้วก็ให้ ember lily วางเจ้าอ่า sugar apple อ่าชิวๆครับ harvest เก็บ sugar apple หนึ่งพัน เก็บ rainbow sugar นะครับสิบอันโอเคใช้ sugar apple นะครับสิบห้าอันในการทำอาหารโอ้โห <laughs> อันนี้ยากแน่เลยสิบห้ารอบโอ้โหรอเป็นชั่วโมงไปนะครับอุ้ยนี่ยากแฮะอันนี้ยากเอออาจจะเติม Robux ได้อยู่มั้งเดี๋ยวถ้าทำอาหารอ๋อต้องใช้เครื่องในเอ่อที่เราต้องทำภารกิจ silver เสร็จก่อนนี่จะมีเครื่องแจกนะครับ ซึ่งจะแจกทุกๆเอ่อสองสองขั้นนะ common rare แล้วก็ mythic เนี่ยก็น่าจะมีนะครับเห็นไหมมีครับ อ่ามีสามเครื่องเลยนะเออถ้ามีอยู่สามเครื่องก็น่าจะทำภารกิจนี้ได้ไวขึ้นนะเออโอเคน่าสนใจเดี๋ยวลองดูนะครับวันนี้ต้องทำให้เสร็จได้หมดเก็บเจ้า giant pine cone สามร้อยอือหือมีกบอยู่นะใช้ได้นะกบเล่งโตเก็บสิบอันนะครับ giant pine cone ที่กิโลเนี่ยมากกว่าสิบห้าโอเคขาย burning bud หนึ่งพัน ชิ้นโอ้โหแต่ละอัน <laughs> แต่ละอันนี่คือเหนื่อยๆทั้งนั้นให้ห้าอันครับ Burning Bud โอ้นี่ชิลเก็บ Burning Bud ที่เป็น Silver เก็บ Ender Strawberry สามร้อยอัน Ember Strawberry เนี่ยต้องเก็บเนี่ยต้องติด Golden นะครับสามสิบ Ember เอาไปทำอาหารอีกสามสิบโอ้โหอันนี้ยากนะฮะเพนโลแมนส์เนสโคครับโอ้โหต้นใหม่ด้วยโอ้ย <laughs> โอ้โหนี่ผมข้ามขั้นเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยผมว่าผมไปทำมันแรกๆดีไหมเนี่ยโอ้มันเยอะมากอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมอยากรู้ว่าเจ้าต้นนี้ครับ silver prismatic คำว่า silver เนี่ยคืออะไร <laughs> คือ Prismatic Seed Pack เนี่ยก็คือสุ่มของเกี่ยวกับ Prismatic นะครับ ไม่ว่าจะเป็น sugar ไม่ว่าจะเป็น beanstalk นะครับ แต่ว่า Silver Prismatic นี่คืออะไร อาจจะมีต้น <laughs> Silver มาก็ได้ใครจะไปรู้ โอ้ น่าสนใจครับ เก็บเกี่ยวเจ้า เลมอนเนสโกเนี่ย ติด mutation ยี่สิบห้า อัน เป็น golden นะครับ ห้า อัน แล้วก็เป็น rainbow หนึ่ง โอ้ยแต่ละอัน <laughs> อ่ะ ไปทุกคน เราจะไล่แต่ละอันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่สับสนกัน อืม ผมลองคิดไปคิดมาแล้วนะ <laughs> คือผมว่านะไม่ไหวนะครับ <laughs> ไม่ไหวจริงๆครับ คือมันไม่ไหวแค่อันนึงอ่ะทุกคนเนี่ย คือใช้ สิบห้า แอปเปิลทำอาหาร พี่ผมถามจริง <laughs> มัน สิบห้า รอบ รอบละ สิบห้า นาที โอ้โห เป็นชั่วโมงนะ แล้วก็อันนี้คือ สิบห้า ชิวๆสามสิบ ไปเลยครับ อันนี้เหมือนประชดพี่ <laughs> อันเมื่อกี้ สิบห้า อันนี้ สามสิบ สี่ ชั่วโมงอย่างต่ำแน่นอนครับทุกคน แต่ว่าวันนี้ผมมีทางออกนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราลองทดลองกันดูซิเขาบอกว่า สามสิบ อันในการทำอาหาร ถ้าสมมุติเราใส่เจ้า Ender Strawberry หรือว่าเจ้าตัวทำอาหารอะไรก็ตามเนี่ย ห้า ชิ้นลงไปในหนึ่งหม้อเนี่ย เขาจะได้นับเป็น ห้า หรือเปล่า เฮ้ย คือถ้าแบบนั้นเนี่ย คลิปหน้าเนี่ยมีโอกาสที่ผมจะทำเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยดีขึ้นมากๆ เพราะว่าคือตอนนี้เนี่ยผมไปนั่งอ่านนะครับ แต่ละอันเนี่ยเขาเหมือนแบบใช้การทำอาหารเนี่ยเยอะมากนะ ดี วาย แบบเนี้ยรู้สึกดูอันอันไหนนะอันไหนนะ มันจะมีทำอาหารแบบเป็นร้อยอันเลยอะดูฮะ สองร้อยห้าสิบ cocoa vine what <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้มันยากกว่า Prismatic อีก <laughs> พี่เจนเดอร์นี่เขียนเลขผิดใช่ไหมยี่สิบห้าเถอะพี่นะ ผมว่าเขาเขียนเลขผิดแน่นอนร้อยล้านล้านเปอร์เซ็นต์ทุกคนดูสองร้อย อะไร อะไรเนี่ย <laughs> อันนี้คือยากสุดเนี่ย ยากแบบเลือดตกยางออกนะเรียกว่าเลือดตาแทบกระเด็นเนี่ยสามสิบนะทุกคน โอ้โหอันนี้ก็สี่ชั่วโมงแล้วสองร้อยห้าสิบ พี่ ผมว่าพี่เขียนผิดแน่นอนเลยอันนี้ <laughs> สองร้อยห้าสิบมันมากกว่า โอ้ย หมดหมดคำซีเหวานะ ขนาด Prismatic เนี่ยยังสามสิบนะ <laughs> เอ่อดีวายไปสองร้อย <laughs> พอเลย แบบนี้พอเลย นอนดีกว่าอ่ะแต่ว่าล้อเล่นครับทุกคน คือก็นะ ก็กะอยากจะทำให้หมดนั่นแหละ แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีปัญหาเรื่องแบบ เอ่อคุณเจนเดลตั้งราคา เรียกได้ว่าตั้งตั้งอ่ะเรียกตั้งราคากัน ตั้งมาโหดจัดอะทุกคน โอ้โห ผมว่าไม่มีใครทำได้อะเอาจริงๆ ถ้าไม่เติม Robux เนี่ย โอ้โห ยากนะครับสองร้อยห้าสิบ อย่างที่บอกไปนะครับ แต่ละอันเนี่ยใช้อาหารเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะลองทำเจ้านี้ดูก่อนดีกว่า ผมเนี่ยจะได้เครื่องทำอาหารตรงนี้มานะครับ แล้วก็ได้ silver common ด้วย จะได้ดูนะครับว่าเจ้า silver เนี่ยคืออะไรนะครับ เปิดมาเป็นปุ๊บต้น silver หรือเปล่าเออชิ้นแรกเนี่ยเสร็จแล้วนะ ไอเก็บอ่าแครอทเนี่ยสองร้อยอัน ไอนี้ไม่ได้ตั้งใจนะ <laughs> แครอทเราเยอะอยู่แล้วนะครับอ่าขอบคุณมาก เรากดปุ๊บ โอ้เวล up ด้วย เวลอะไร up อะจ๊ะ เอาเวล player ครับ ก็คือสามารถเอาไปโชว์เพื่อนๆได้ใช่ไหม <laughs> ว่าเวลเราสูงจัดอะไรอย่างงี้ทำลายต้นไม้หนึ่งร้อยอัน ให้แครอทหนึ่งอัน สตรอเบอรี่ sell ห้าร้อยอัน ให้สตรอเบอรี่ห้าอันอ๋อแสดงว่าผมปลูกสตรอเบอรี่ได้ใช่ไหมแล้วก็ค่อยทำลายทีหลังอ่าได้ได้ได้สตรอเบอรี่หนึ่งร้อยชิ้นเนาะสตรอเบอรี่แอบ <laughs> เรามีเป็นพันอันเลยครับพี่ <laughs> โอ้ใช้ย่อยครับ ขออนุญาตปลูกไม่เยอะมากนะ สองสองสี่หกเพราะว่าขี้เกียจขุดครับขุดเนี่ยนานแน่นอนนะ <laughs> นะครับสองสองสี่หกอ่ะให้เหลือสองสองสี่หกนะครับสองสองสี่หกโอเคอีกห้าสิบอันครับปลูกเรื่อยๆจุ๊บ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 อ๋อลืมบอกไปเลยนะครับผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยเปิดทำอ่า rainbow หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงนะครับใครอยากจะให้ตัวไหนเป็น rainbow เนี่ยมีจ้างเรียบร้อยนะครับร้านน้องยูเหมือนเดิมนะสามารถจ้างได้นะแต่ว่าราคาอาจจะแพงนิดนึงนะครับใครอยากทำ rainbow ก็ทักไปได้นะ <laughs> ถ้าสมมติตัวไหนอย่างเช่นหมึกอะไรเงี้ยผมว่าคุ้มนะแต่ว่าราคาอาจจะแพงนิดนึงนะครับยากยากนะครับทำยากโอเคเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้หนึ่งร้อยอันโอเคตอนนี้ภารกิจอันแรกก็เสร็จเรียบร้อยนี่ทำลายหนึ่งร้อยอันเดี๋ยวจะเริ่มทำลายนะครับ give แครอทกับเก็บสตรอเบอรี่อ่ะรอสตรอเบอรี่โตงั้น give แครอทกับ give แอปสตรอเบอรี่เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดรหัสสำรองมาได้ไหมเออได้สิใช่ไหมโอเคแครอทมาหนึ่งอันครับอ่ะลองรับซิได้ไหม ชุบ ภารกิจเสร็จหรือเปล่าเออได้ครับโอเคแสดงว่าก็ไม่น่าจะยากนะครับเจ้า gift เนี่ยนะครับให้คนอื่นโอ้เป็นคนจิตใจดีโอเคครบหมดแล้วเหลือสตรอเบอรี่นะครับแค่นั้นเองไป สักพักหนึ่งครับขอเก็บก่อนห้าร้อยชิ้น อ่ะขายครับพี่ชุ่มเรียบร้อย ได้มา ห้าพัน บาทเอ๊เสร็จแล้วโอเค give สตรอเบอรี่ครับครับผม อ่ะไม่ต้องรับได้ไหมไม่ได้ <laughs> อีกคนต้องเอาด้วยนะ <laughs> ต้องต้องบังคับขู่เข็นนะทุกคนว่าเอาไปสิเอาไปอ่ะทำลายหนึ่งร้อยอันโอ้โห <laughs> เพิ่งปลูกได้เมื่อกี้อ่ะโอเคทุกคนเจอกันใหม่สักครู่หนึ่งครับอืมโอเคครับผมน่าจะได้แล้วนะครับเย้เคลมครับเรากดเคลมตรงนี้แล้วก็จะได้เลยไหม เย้ ไหนพี่อ๋อเคลมได้เลยครับทุกคนนี่เรากดเคลมตรงนี้อ่ะกดเคลมปุ๊บอ่าอู้ได้มาห้าอันเลยเหรอเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนี่คือ seed pack ครับโอ้เป็นระดับ silver มาโอ้โหนึกว่าได้แค่เดียวเฮ้ยเป็นเล่นไปก็ใช้ได้นะอ่ะแล้วก็อันที่สำคัญกว่าครับเครื่องทำอาหารเครื่องทำอาหารเนี่ยอยู่ในของตกแต่งนะทุกคนไปย้ายไปตรงข้างบนหัวแล้วกันตรงนี้เอ๊โซนทำอาหารโอ้ยกดผิดโอ้แต่ว่าได้อะไรอ่ะ common สตรอเบอรี่โอ้โหมีแต่ <laughs> มีต่อสตโอ้สตรอเบอรี่กับ silver ครับอ๋อจริงด้วยครับก็คือเป็นอ่าต้น silver เลยใช่ไหมเนี่ยแต่เมื่อกี้ผมเห็นแค่แครอทกับสตรอเบอรี่นะ <laughs> ได้อย่างอื่นได้บ้างได้ไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้นะเอาโอเคไหนดูหน่อยซิว่าอันไหนนะครับที่จะทำให้เราลองทดลองดูได้มี cooking เบอร์เบอรี่นี่ครับหนึ่งร้อยชิ้นนะเขาต้องการงั้นเราลองปลูกบลูเบอรี่ดูนะครับโอเคบลูเบอรี่มาแล้วครับ ขอสักห้าชิ้นในการทดลองเขาต้องใช้บลูเบอรี่นะครับทุกคนนี่ชื่อนี้บลูเบอรี่นะครับหนึ่งร้อยชิ้นในการทำอาหารโอเคมาถ้าเราใส่ทีเดียวห้าชิ้นโอ้ใส่ได้ปกติเลย ดูสิ <laughs> จัดได้หรือเปล่าคือถ้าได้เนี่ยจะง่ายขึ้นมากๆนะครับทุกคนแต่ก็กด cook ครับ Robux ได้ด้วยโอ้โหพี่เจนเดลแกเอาทุกทางนะ <laughs> อะไรที่แบบเป็น Robux เนี่ยคือเอาหมดนะโอ้โหขนาดอีเวนต์หายไปแล้วยังเสีย Robux อันนี้โอ้ โอเคทุกคน ไม่ยาก ครับผมไม่ยากนะครับเรามีแผนอยู่นะครับเดี๋ยวผมบอกไกด์แล้วกันมันจะมีเครื่องทำอาหารภารกิจหนึ่งอันที่สองไม่ได้นะครับได้แค่ uncommon อันที่สามเนี่ยได้อ่าได้เครื่องมาด้วยนะครับแล้วอันที่สี่เนี่ยไม่ได้อันที่ห้าก็จะได้เครื่องมาด้วยอ่า คือเครื่องเนี่ยสูงสุดเนี่ยเราจะเก็บได้เครื่องได้เนี่ยประมาณสามอันนะทุกคนครับผมและก็ระดับ ดี วาย ที่ยากที่สุดเนี่ยนะครับยากยากที่สุดนะยากกว่า prismatic นะครับ prismatic ทำอาหารแค่สามสิบนะถ้าเก็บสามเครื่องแล้วเนี่ยคลิปหน้านะครับเก็บครบหมดทุกภารกิจได้แน่นอนนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ได้แล้วโอเคได้เทคนิคแล้วนะครับแล้วก็เจ้าส่วนของ seed silver เนี่ยก็คือมาเป็นต้นเลยนะ <laughs> ผมว่าสวยแอบไม่แย่เลยอาจจะแบบเป็นสวน สวนเจ้าหญิงสวนเจ้าหญิงนิทราก็ได้นะแบบต้นสีเทาหมดเลยอ่ะโอ้ยสวยนะแค่คิดก็รู้สึกสวยขึ้นมานะครับอ่ะประมาณนั้นโอเคทุกคนคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่คงจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันแล้วก็สุ่มให้ดูด้วยว่าได้อะไรบ้างเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you ครับบ๊ายบาย